Episode นี้นะครับเราจะมาพูดถึง topic หนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะนะครับและมักจะเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยครับคือเรื่องของการคิดแบบคนสำเร็จและเชื่อว่ายังไงเราก็จะสำเร็จถ้าเราคิดตามเขาคือผมต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนครับว่าใน episode นี้ครับจริงๆการมีแนวคิดแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับว่าถ้าเราคิดแบบคนสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จ ครับก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็คิดแบบคนสำเร็จเช่นกันหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าที่สร้างตัวเองพัฒนาตัวเองหรือว่าพยายามทำให้ตัวเองเติบโตและมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นครับล้วนคิดแบบคนสำเร็จหมดนะครับแต่คุณลองสังเกตดูสิครับมันจะมีอยู่ไม่กี่คนนะครับและมีกลุ่มคนอยู่ไม่กี่คนนะครับที่ประสบความสำเร็จได้จริงๆที่ก้าวขึ้นมาจากจุดเดียวกันกับคนหลายๆคนนะครับที่เป็นค่าเฉลี่ยแบบหมู่มากของคนที่พัฒนาตัวเองเนาะหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งได้โดยเป็นโลกที่เขาต้องการจริงหรือว่าเข้าไปถึงเป้าหมายที่ต้องการจริงๆได้คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือมันมีความแตกต่างครับมันมีความแตกต่างระหว่างคนสองคนนึกแค่นาย A กับนาย B ก็ได้ครับคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนๆกันเลยแต่จะมีหนึ่งคนครับที่เขาสำเร็จและอีกหนึ่งคนไม่สำเร็จครับซึ่งมันไม่ใช่โชคไม่ใช่ดวงหรือไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับคุณเชื่อป่ะว่าคนสองคนนี้ผลลัพธ์ในชีวิตไม่มีทางเหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวครับไอ A อ่ะอาจจะแบบพยายามแทบตายแต่ไม่ success สักทีพยายามแทบตายแต่ไม่ได้เติบโตขึ้นไม่ได้พัฒตัวเองไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นหรือว่าไม่ได้ขยับไปข้างหน้าเลยแต่ไอ บี อ่ะทำเหมือนกันเลยนะคิดแบบคนสำเร็จเหมือนกันอ่านหนังสือเล่มเดียวกันทำทุกอย่างเหมือนกันแต่ทำไมชีวิตมันถึงก้าวกระโดดไปข้างหน้าวะมันต่างกันที่ตรงนี้ครับไอ้ที่ผมบอกไปเลยความเชื่อครับมันต่างแค่จุดเดียวเลยความเชื่อครับไม่ได้คิดแบบคนสำเร็จครับนาย B ไม่ได้คิดแบบคนสำเร็จอย่างเดียวแต่เขาเชื่อแบบคนสำเร็จด้วยครับเขาเชื่อแบบคนสำเร็จยังไงเขาเชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเขาเกิดมาเพื่อจะทำสิ่งนี้แต่กลับกันครับมันจะมีนาย A เนี่ยแหละครับที่เขาไม่ได้เชื่อมั่นแบบนั้นครับเขาไม่ได้เชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อสำเร็จแต่เขาอาจจะคิดว่าเอ้ยถ้าฉันคิดแบบคนสำเร็จยังไงฉันก็สำเร็จคุณพอเห็นภาพปะคุณพอแยกแยะออกไหมว่าคนที่คิดแบบคนสำเร็จกับคนที่เชื่อแบบคนสำเร็จมันต่างกันเลยครับผลลัพธ์ในชีวิตก็จะต่างกันเช่นกันครับเพราะอะไรรู้ปะเวลาที่เราเชื่อแบบคนสำเร็จนะครับ action วิธีคิดอารมณ์การกระทำของเรารวมถึงผลลัพธ์ในชีวิตของเรามันจะออกมาในทิศทางเดียวกับสิ่งที่เราเชื่อครับแต่ถ้าวันนี้เราคิดแบบคนสำเร็จแต่ใจเราแม่งยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะสำเร็จได้เรายังไม่ได้เชื่อแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จเลยคุณคิดว่ามันจะสำเร็จปะถ้าคุณไม่ get เรื่องนี้คุณลองย้อนกลับไปดู episode ที่ผมพูดถึง belief system ดูนะครับความเชื่อกำหนดความคิดความคิดกำหนดอารมณ์อารมณ์กำหนดการกระทำการกระทำกำหนดผลลัพธ์ความเชื่อเราครับไม่ได้เชื่อแบบคนสำเร็จเราไม่ได้เชื่อเลยว่าเราสำเร็จได้แต่เราคิดแค่ว่าเราคิดแบบคนสำเร็จสุดท้ายต้นตอมันมาจากอะไรความเชื่อไม่ใช่ความคิดครับแต่ถ้าวันนี้ เราเชื่อแบบคนสำเร็จตั้งแต่แรก ต่อให้เราไม่ได้เรียนรู้วิธีคิดแบบคนสำเร็จครับ สุดท้ายสมองหรือความเชื่อเรา มันจะผลักดันให้เราไปอยู่ในจุดที่ใช่ครับ ผลักดันให้เราไปอยู่ในจุดที่ควรจะคิด ควรจะลงมือทำ ควรจะเรียนรู้แบบคนสำเร็จจริงๆ และสุดท้ายมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเข้าใจจริงๆครับ คิดแบบคนสำเร็จเราอาจจะไม่ได้สำเร็จเสมอไปครับ มันคือเรื่องจริงครับ แต่สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนคือเชื่อแบบคนสำเร็จครับ ผมกล้าพูดเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเชื่อตั้งแต่วันแรกและก่อนที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำว่าผมเกิดมาเพื่อสำเร็จ ผมเกิดมาเพื่อรวย สิ่งนี้ผมย้ำและพูดกับตัวเองมาตลอด เจ็ดถึงแปด ปี ปีนี้เข้าปีที่ แปด เนาะที่พัฒนาตัวเองมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากเว้ย ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็คงมานั่งคิดว่าแบบทำไมวะทำไมเราถึงเชื่อแบบนั้นแต่วันแรกวะ มันอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมของที่บ้านผมก็ได้ครับ ที่แบบบ้านติดหนี้ไปอยู่ตึกแถวเช่าเนาะแบบข้างล่างเป็นร้านอาหารแบบ คือผมใช้คำว่ามันอาจจะกดดันให้ผมหรือบีบให้ผมต้องเติบโตขึ้น เพราะผมเห็นชีวิตของคนสำเร็จหลายๆคน ผมเห็นชีวิตของคนที่เขาแบบร่ำรวยจากศูนย์มาหลายๆคนเหมือนกัน แล้วผมรู้สึกว่าผมก็ทำได้ เขาทำได้ผมก็ทำได้ดิ เขามีมือมีตีนเท่ากับผมอะทำไมผมจะทำไม่ได้วะ อันนี้ผมเดานะ และผมเชื่อว่าไอ้เพราะความเชื่อชุดนั้นแหละครับ มันทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ เช่นกันครับ อยากให้ลองสำรวจตัวเองนะครับว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ในจุดที่คิดแบบคนสำเร็จหรือเชื่อแบบคนสำเร็จครับ เพราะบางทีคุณ work hard อย่างหนักทำอย่างหนักทุ่มเทอย่างหนักแต่ชีวิตไม่ไม่ไปไหนเลย อาจจะเป็นเพราะคุณแก้ผิดจุดครับ คุณอาจจะไปแก้ตอนการกระทำกับวิธีคิดครับ แต่สิ่งที่คุณควรแก้หรือต้นตอของมันคือความเชื่อครับ ไปแก้ที่ความเชื่อก่อน ไปเปลี่ยนที่ความเชื่อก่อน และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเอง และง่ายกว่าเดิมเยอะมาก คุณจำคำนี้ไว้ก็ได้ครับ ชีวิตคุณจะง่ายง่ายจำคำนี้ไว้เลยง่ายง่ายเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ถ้าคุณเปลี่ยนตั้งแต่ความเชื่อได้ชีวิตคุณจะง่ายง่ายลองดูนะครับ ไปเปลี่ยนที่ความเชื่อ อย่าเปลี่ยนที่ความคิดครับ เพราะถ้าคุณคิดแบบคนสำเร็จ คุณอาจจะไม่ได้สำเร็จแบบเขาครับ แต่ถ้าวันนี้คุณเชื่อแบบคนสำเร็จครับ ยังไงคุณก็สำเร็จครับ แล้วพบกัน episode หน้านะครับ Have a nice day ครับ